มีเพลงค่ะ
เวลากดเพลงทำไงครับ ตรงนี้จะมีเพลงนะครับ แล้วข้างล่างกลางคืนจะมีไฟอยู่ด้านล่างนะ
เดี๋ยวนี้นะคะลิจะมาเล่นสกูตเตอร์อีกรอบนึงกันนะคะ
ครับเล่นตอนกลางคืนนะมืดๆนะอ่ะเพราะตอนนี้มีไฟนะเดี๋ยวป้าจะปิดไฟตอนนี้ครับทุกคนดูกันเลย ไปลุย เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้จะมีไฟแล้วก็มีเพลงด้วยนะครับเดี๋ยวนี้จะเปิดเพลงให้เพื่อนฟังด้วยนะครับ กดเลยครับ เอาเลยครับซิ่งเลยครับผม
อย่าลืมกดตามช่องพี่ลิกับน้องทาวินด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายแค่นี้นะคะ กดเพลงได้ด้วยค่ะ
กดเพลงแล้วลองหงายท้องให้เพื่อนๆดูครับว่าข้างล่างมีอะไรบ้าง
มีถ่านนะคะ
อันนี้จะมีไฟกระพริบด้านข้างนะอันนี้จะมีถ่านนะครับ ถ่านก็จะมีใส่ถ่าน 3A 3 ก้อนนะ นี่ เดี๋ยวเวลากดหยุดนะครับมันก็จะหยุดนะ
ทวีไป
อันนี้กดหยุดนะ ถ้าเราเปลี่ยนเพลงแล้วกดอีก มันจะมีหลายเพลงนะนี่มีหลายสีนะเดี๋ยวดูของทาวินบ้าง ของทาวินกดเพลงนี่ครับกดหยุดแล้วกดเพลงดิ แล้วกดเพลงของทาวินข้างล่างนี่นะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ ของทาวินเขาใส่ถ่าน 3A นะแต่ของทาวินจะเป็นสีออก ขาวนะเขียวๆนะ มีอยู่2สีนะครับตอนนี้กำลังนิยมมากนะสกูตเตอร์รุ่นนี้นะทาวินจะแข่งกับเจ้ให้ดูมา
มีเพลงค่ะ
เวลากดเพลงทำไงครับ ตรงนี้จะมีเพลงนะครับแล้วข้างล่างกลางคืนจะมีไฟอยู่ด้านล่างนะ เวลาเล่นนะครับล้อมันจะมีไฟด้วยนะครับดูที่ล้อนะ เวลากดอีกทีหนึ่งเพลงมันก็จะหยุดนะแล้วก็เปลี่ยนเพลงได้นะครับ ใช่ไหม นี่ครับดูเวลาทาวินเล่นนะนี่อลินกดทาวินกดเพลงให้เพื่อนๆฟังดีครับกดไงครับเวลากดเอามือหรือเท้ากดตรงนี้นะเป็นเพลงไปเลยไป ซิ่งไปเลยครับไปเลยครับลง เดี๋ยวเจ๊จะซิ่งแซงครับแน่ เดี๋ยวเจ๊ทรงตัวไปตรงๆเลยลูกมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะเวลาเหยียบ นะครับเหยียบถ้าเราเหยียบค้ำตรงนี้นะใช่ไหม เปียกโยกมาตรงนี้มันจะไปเลี้ยวซ้ายนะถ้าเกิดโยกทางนี้เลี้ยวขวาอ่ะเวลากดเพลงกดตรงนี้นะรีบกดเพลงให้เพื่อนดู ใช้เท้ากดก็ได้นะครับหรือใช้มือก็ได้อ่ะ ไปมีไฟด้วยนะครับตัวนี้ ฝึกการทรงตัวนะนี่ดูทาวินเล่นนี่ดูทาวินโค้งทาวินเล่นอย่างนั้นให้ดู ทาวินเล่นเหมือนน้องนี่ เล่นแบบน้องอ่ะ ดูทาวินครับดูทาวินทาวินนี่ทาวินนี่นี่นี่ นี่ครับ ทาวินหมุนมาให้เพื่อนดูครับ
ดูนะคะพี่
บอกทาวินดูนะ
ทุกคนอย่าไปใกล้
นี่ครับเวลาเลี้ยว เดี๋ยวดูนะ อย่างนั้นแหละนี่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละทาวินทำได้ไหม ทาวินทำได้ไหม เดี๋ยวอลิสทำให้ดูอีกรอบนึง ดู เวลาเลี้ยวโค้งแบบไม่ต้องเอาขาลงนะ ดูนะ เวลาเอียงตัวนะ เอาไม่ต้องเอาขาลงครับโอเค 3เริ่ม เอาถึงบ้านโจนะ ลิศพอลุกกลับมาพอกันครับทาวินกลับก่อนเดี๋ยวทาวินโค้งทาวินโค้งให้ดูนี่อลิสเล่นแบบน้องนี่โค้งแบบนี้สวยมากไป
2 1 go.
โอเคดูวันโก ทาวินโค้งมาให้ดูเหมือนเมื่อกี้นี้ทำไงลูกข้ามมาขาลงอลิส เก่งมาก ทาวินทำอย่างนั้นแหละอลิสทำอย่างนั้นแหละมา ready go ไปลุย ใครไปถึงบ้านหนูนก่อนชนะนะครับ ถ้า เวลาวิ่งนะครับล้อจะมีไฟนะครับ เฮ้ยทาวินนำอยู่ครับตอนนี้ทาวินนำอยู่ทาวินนำอยู่เร็วทาวินเร็ว ตอนนี้ทาวินนำเจ้อยู่ครับ ทาวินถึงบ้านก่อนชนะนะ ทาวินถึงก่อนครับครับตาลิสก่อนครับผม
เดี๋ยวนี้จ้าคะ
อลิสขับซิงๆนะทุกคนดูเวลากดเพลงทำไงลิสสอนเพื่อนดิ ครับกดตรงนี้จะมีปุ่มนะกดนี่จะมีเพลงนะ แล้วเวลาวิ่งเร็วๆนะล้อจะมีไฟนะ ดูนะครับ
E R สั้น
ทุกคนดูล้อนะครับนี่ครับมันจะมีไฟที่ล้อนะเห็นไหม โอ้โหซิงมากโอ้โหฟอมเลยครับโอ้โห อีกทีนึงครับขออีกทีนึงขออีกทีนึงครับเดี๋ยวถอยอีกทีนึงแล้วตาทาวินครับ
ทวิ
เล่นเลยเล่นโชว์เลยครับอลิซิ่งเลย
รออยู่ข้างหลัง
อลิดูนะครับดูนะครับ ผมครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดครับตาทาวินบ้างอลิทาวินกดไฟให้เพื่อนดูหน่อยครับเอาเท้ากดยังไงลูก กดตรงนี้ปุ่มสีเขียว โอเคครับทาวินซิ่งเลยครับผม ทาวินซิ่งให้เพื่อนดูครับ เดี๋ยวทาวินจะกลับมาเป็นท่านั่งนะท่านั่งมา ทาวินทำท่านั่งให้เพื่อนดูเอานั่งลงโอ้ยท่ายืนครับดูครับโอ้โห โอ้โหชนครับผมทาวินกลับมาท่านั่งให้เพื่อนดูหน่อยครับท่านั่งครับ สองตัวนะครับหลบครับนี่ครับเองได้ครับโอเคครับเวลาเอ็นมันก็จะไปตาเจ้ครับเดี๋ยวเจ้ทำท่านั่งกลับมานะ
ได้ค่ะยาลิจะทำท่า
เดี๋ยวนี้จะทำท่าอะไรเพื่อนมาดูกันนะครับ
E R ทัศวุเลที่บาดิชู Big Small Long Shot
น้องออกกำลังกายครับตอนนี้ดูนะครับดูนะครับดูนี่นะครับ อันนี้ครับอันนี้โยกครับโอ้โหครับอันนี้กลับมาครับอันนี้กลับมาครับ มาครับกลับมาเลยครับ
ตอนนี้นะคะจะแบบ
ดูนะครับจะไปดูนะครับจะไปดูครับโอ้โหลงครับ โอ้โห
จะมาเล่นสกูตเตอร์อีกรอบนึงกันนะคะ
ครับเล่นตอนกลางคืนนะมืดๆนะเพราะตอนนี้มีไฟนะเดี๋ยวป้าจะปิดไฟตอนนี้ครับทุกคนดูกันเลย ไปลุย เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้จะมีไฟแล้วก็มีเพลงด้วยนะครับเดี๋ยวนี้จะเปิดเพลงให้เพื่อนฟังด้วยนะครับ กดเลยครับ เอาเลยครับซิ่งเลยครับผม นี่ครับดูเจ๊ครับเจ๊ครับนี่ครับ ไปครับผม
จะสวยนิดนึงนะคะ
ครับผมปิดไฟครับ